สวัสดีค่ะ FC ช่องกระแส สตอรี่และ FC น้องต้าวหยองที่น่ารักทุกท่านวันนี้มาชมบรรยากาศพี่เบลและน้องต้าวหยองกินหมูกระทะกันนะคะ ทั้งสองพี่น้องก็น่ารักมากๆและเมื่อมีแม่จากสารคามถามว่าต้าวหยองอยากกินอะไรวันที่
อุ้ยมีคนจะส่งแซลมอนซูชิให้หลังเวทีด้วย ขอบคุณครับ
15 เรามาฟังคำตอบคำๆจากน้องต้าวหยองกันเลยนะคะ ว่าน้องต้าวหยองอยากกินอะไรอย่างฮาเลยค่ะ
พี่พอแล้วไม่กินหรอกมันจะอ้วน
พอแล้วรอเช้าอย่างเดียว กินแล้ว กินเนี่ย
พอแล้ว พอแล้ว
กินเนี่ยหมดก่อน
พอแล้ว
จะไม่มีเวลาเดิน
รอแหนมเนืองกับสลัดโรลแน่ครับลูก
เอาตรงๆนะแหนมเนืองอ่ะถ้าหลังเวทีอ่ะมันกินยากมันไม่เหมือนที่บ้านที่บ้านจะกินง่าย
ใช่ หลังเวทีมันจะไม่ค่อยมีอุปกรณ์ ทำนอกจากว่าถ้าแหนมเนืองทำมาให้สำเร็จอะเราจะได้กินนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอามาแล้ว ต้องมานั่งปาดนั่งฝานนั่งสับอะไรกินเอง มาแช่น้ำมากิน อย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีอุปกรณ์นะครับมันกินยาก
ไม่มีเวลาด้วย
ไม่มีเวลาด้วยแล้วคราวนี้ ถ้าเกิดเป็นอาหารแบบว่า มาซูชิมาเลยอย่างเงี้ย ก็สะดวกดีครับ 15สารคามสิกินหยังลูกแม่สิเอาไปฝาก
อยากกินออมหางงูครับ
หาอ้อมหางู อุ้ยกินปลาทัวจ้ะลูก
โอเลน เดี๋ยวมาอีหลีซะละฮะ
<laughs> อยากกินผัดเผ็ดยีราฟบ่ เดี๋ยวจะพาน้องอิ่มแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ go back on stage เดี๋ยวแบตจะหมดแล้วด้วยแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวจะไลฟ์อีกนะครับสำหรับตอนนี้เช้า บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายพี่น้องก่อนเลยลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับพี่ทอยพี่เบลโอเคครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ